โอ้ย ตอนนี้ก็บ่าย 2กว่านะครับ จะบ่าย 3อยู่ในรถตู้คันเก่งของผม มุ่งหน้ากำแพงเพชร กับเฮียกุย
กำแพงเพชรฮะ
กำแพงเพชร
กำแพงเพชร
<laughs> กระเพาะแพะ <laughs>
งามแล้วครับงามวันนี้
วันนี้เราจะมาทัวร์
ครับ
พี่ป๋องคนอวดผีนะครับ
ฮะ ได้ข่าวที่นี่จัดเต็มตลอด
<laughs> ไม่มีครับไม่มีเรา
พูดเล่นพูดเล่น
คนดีผีคุ้ม
อ่า
นะเดินไปไหนเดินไปด้วยตลอด
ครับ ไม่ได้ขาดสาย
<laughs> วันนี้เรามาทัวร์คอนเสิร์ตครับที่กำแพงเพชรครับ ก็นานมากๆที่เราไม่ได้เจอกันแบบ คลิปอัปเดตชีวิตประจำวันของผมแบบนี้นะฮะก็อยู่กรุงเทพนี่วุ่นมากๆออกต่างจังหวัดทีก็นึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะแต่ก่อนที่เราทัวร์ทีนึงแล้วแบบ
ใช่แล้ว ใช่
เราก็แบบอัปเดตชีวิตกัน เดี๋ยว ทริปนี้สัญญาว่าจะอัพกันเรื่อยๆ หลายๆ คลิปเอาให้ทุกคนได้เห็นชีวิตของผมเรื่อยๆนะฮะ
อ่า
และถ้าเป็นไปได้ก็จะพยายามอัพต่อๆไป
อ่า
ตามกันด้วยนะจ๊ะ กับทริป กระแพเพ
กาแฟเพ
กระเพาะแพะ
กาแฟเพ